ค่ะคือตอนนี้นะคะพี่อยากจะถามว่า หนูพอจะรู้ไหมว่าชนเผ่าปากากยอนี่เขาทำอาชีพอะไรกันคะ
แบบ ปลูกพืชพวกสตรอเบอรี่พวกข้าวโพดพวกอ่ากะหล่ำหรือเปล่าคะแบบแล้วก็ทำไร่เลื่อนลอยประมาณนี้ค่ะ
ทำไร่เลื่อนลอยแล้วหนูรู้จักไร่หมุนเวียนไหมคะ
ประมาณว่าอ่า ที่ปลูกพืชที่มันหลายๆอย่างหรือเปล่าคะแบบปลูกถั่วเสร็จแล้วก็ปลูกข้าวโพด เก็บข้าวโพดเสร็จแล้วก็ปลูกอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนปลูกปีหนึ่งผลัดกันใช่ไหมคะแล้วหนูรู้ไหมว่าไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยนี่แตกต่างกันยังไงคะ
ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนะคะก็ทั้งสองอย่างก็น่าจะทำลายพื้นที่ป่าเหมือนกันแล้วก็ดินก็ไม่มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกัน
อ๋อเหมือนเป็นการตัดไม้ทำลายป่าการเผาป่าใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อก็คือแบบไม่มีอะไรต่างกันเลย
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราไปอ่านคำตอบกันเลยค่ะ
ครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บ้านขุนแม่ยอดกันแล้วนะครับ บ้านขุนแม่ยอดนะครับ ตั้งอยู่ณตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โดยคนที่อาศัยในหมู่บ้านแห่งนี้ส่วนมากนะครับ เป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงหรือปกากยอนั่นเองครับ โดยสภาพบริบทโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็นป่าป่าเขาเป็นภูเขาสูงเลยนะครับ แล้วก็มีสายน้ำลำธารหล่อเลี้ยงหล่อเลี้ยง ชาวบ้านนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาหาคำตอบที่ว่า ไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยมีความแตกต่างกันยังไง แล้ว เราจะมาสัมผัสกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชนนี้ ซึ่งเป็นชุมชนกะเหรี่ยงที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับอตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับวิถีชีวิตและความแตกต่างของไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยเลยนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณแม่นะครับ ที่ได้ตื่นตั้งแต่เช้านะครับ มาทำอาหารให้เรา อ่าได้รับประทานกันในเช้านี้คือเมนูนี้คือเมนูอะไรครับแม่ครับ
เมนู มันค่ะ
อ๋อแกงมันใช่ไหมครับ
แกงมัน
แกงมันนี่เป็นผัก ของเราเองหรือว่าเราไปรับมาครับแม่ครับ
ของเราเองค่ะ
เป็นผักของเราเองที่ได้จากการปลูก
อยู่ในไร่หมุนเวียนค่ะ
ปลูกในไร่หมุนเวียนนะครับ
ค่ะ
มูขจูลาลี เพลทอยลแทชี เยบาเลบลอที
สวัสดีค่ะแม่กำลังทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ค่ะ กำลังม้วนไฟค่ะ
ม้วนฝ้ายฝ้ายนี้เอาไปทำอะไรคะ
ค่ะ ไปทำ เสื้อก็ได้สิ้นก็ได้อ่ะ
เสื้อสิ้น
ย่ามก็ได้
ย่ามอ๋อค่ะ แล้วในการแต่งกายของ ของชนเผ่าเนี่ยค่ะอันผู้หญิงจะแต่งกายยังไงบ้างคะ
ผู้หญิงถ้าเป็นเด็ก หรือยังสาวอยู่ยังโสดอยู่ยังไม่ได้แต่งงานยังโสดอยู่ต้องใส่ชุดขาวค่ะ
ยังไม่ได้แต่งงาน ชุดขาว
ใช่
ชุดชุดลวดสีขาว
ชุดลวดสีขาวค่ะ
อ๋อค่ะแล้วถ้าเป็นผู้หญิงที่แต่งงานแล้วล่ะคะ
ถ้าแต่งงานแล้วจะเป็นชุดแดงดำ
แดงดำ แล้วผู้ชายล่ะคะ
ผู้ชายนี่จะเป็น สีแดงเสื้อแดงค่ะ
เสื้อสีแดงอ๋อแล้วกางเกง
กางเกงนี่เขาเรียกกางเกงอะไร
ไม่ก่อนใส่ ใช่ไหม
กาง
อะไรก็ได้เหรอ
ใช่กางเกง
อ่ะอ๋อตอนนี้ใส่อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออ
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านขุนแม่ยอดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ผมจะมาสอบถามเกี่ยวกับอาชีพของชนเผ่าปกาเกอะญอนะครับ ของหมู่บ้านนี้เปิ่นทำอาชีพหยังครับ
มีอาชีพก็มีหลากหลายอาชีพ มีทั้งอาชีพหลัก และก็อาชีพเสริมอาชีพรองประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็แม่บ้านเขาจะ เกี่ยวกับทอผ้าเนาะ
ครับ
ผ้าส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะ ทำผ้าทอมือ
ครับ
คือทำเองใส่เอง
ครับ
นะครับ แล้วก็เออส่วนของปัจจัยก็อาจจะ ยุคสมัยนี้มันจะก่อนซื้อห้อง
ครับ
แล้วก็มีตอห้อง แล้วก็มีอาชีพเรื่องของการเลี้ยงสัตว์
ครับ
การเลี้ยงสัตว์ก็มี ไอ้หมูไก่ วัวควาย
ครับ
ประมาณนี้ครับ แต่ไอ้หมูไก่นี่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่า
ครับ
มันโยงเกี่ยวกับพิธีกรรมของ หมู่บ้านแล้วก็แต่ละครอบครัวมันจะมีเกี่ยวข้องกับการเลี้ยงสัตว์ครับ
ครับแล้วก็อาชีพหลักของชนเผ่าปกาเกอะญอของในหมู่บ้านขุนแม่ ยอดนี่นะครับ
อาชีพหลักของชุมชนปากเกยอขุนแม่หยอดมันจะเป็นเรื่องของไร่หมุนเวียน
ครับ
เรื่องของไร่หมุนเวียนนี่มันเป็นอาชีพที่สืบทอดจากบรรพบุรุษจนถึงวันนี้
ครับ
ครับที่อยู่ได้ถึงวันนี้คือไร่หมุนเวียน
ครับ
ต้องเป็นไร่หมุนเวียนอย่างเดียวที่เป็นอาชีพหลักของชุมชนที่นี่ครับ
ครับแล้วไร่หมุนเวียนนี่ในไร่นี้มีการปลูกอะไรอย่างพ้องครับ
มันสปะอย่าง
พืชพันธุ์ ครับอย่างเช่น
ใน ในในในไร่แล้วมันตั้งแต่ พืชหลักคือข้าว
ครับ
แล้วก็ พืชผัก ผักไม้เป็น มัน หลายหลายหลายชนิดอะที่อยู่รวมในแปลงเดียวกันในแปลงไร่หมุนเวียนนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ผมสามารถไปดูแปลงจริงเลยได้ไหมครับสถานที่จริง
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจะพาไปดูของจริง
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับเนาะครับผม
ได้ครับได้ครับ
เจ้าตอนนี้นะเจ้าเขาก็มาอยู่ตีไร่หมุนเวียนของผู้ใหญ่บ้านบ้านขุนแม่ยอดกันละเจ้า
ครับคือตอนนี้ผมอยากจะทราบว่าจุดเริ่มต้นของการทำไร่หมุนเวียนนะครับก็มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรครับ
เรื่องของระบบไร่หมุนเวียนนะมาเป็น เริ่มมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขาวางระบบเรื่องของอาชีพเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของ อ่า ไอ้เพื่อนฮ้องอะไรนะ วิถีชีวิตอ่ะ
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตไอ้
ความเป็นอยู่ของ
ความเป็นอยู่ของชุมชนอ่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขามาอยู่ที่นี่คือเขาวางไอ้ระบบไอ้การทำมาหากินของชุมชนที่นี่คือระบบไร่หมุนเวียนเลย
ชุมชน วางรากฐานเป็นแบบเป็นโมเดลเลยเนาะครับ
เป็นไร่หมุนไร่หมุนเวียนเลยเป็นโมเดลเป็นไร่หมุนเวียนเลยมันมีอาชีพอาชีพอื่นนี่มันจะมีหลากหลายแต่
ครับ
หลักๆคือคือเรื่องของไร่หมุนเวียน
ก็คือทุกครอบครัวก็ต้องยะอีเหมือนกันเจ้า
อ๋อ
ทุกครอบครัวมันต้องมีไร่หมุนเวียนถ้ามันมีไร่หมุนเวียนหมู่หัวจะหาข้าวที่ไหนมากิน
อ๋อครับ
คือหลักๆคือแต่ละครอบครัวมันต้องมีข้าวในยุ้งฉางมีในหนองข้าวให้ เพื่อเพื่อให้ลูกหลานจะได้อดตายอ่ะ
อ๋อ
อืม อยู่ป่าอยู่ดอยเนี่ยข้าวนี่สำคัญมาก
สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ความสำคัญของไร่หมุนเวียนที่มีต่อชุมชนต่อชาวบ้านเนี่ยครับ
คือเนี่ยที่ว่าสำคัญคือถ้า เราอยู่ที่นี่ถ้ามีข้าวกินอะคือเรามาอดตาย
ครับ
มีผักมีไม้เราสามารถหาได้กินตลอดปีเลยในในตรงนี้แล้วก็หลังไอ้ไม่ใช่ว่าที่ไร่หมุนเวียนปีหนึ่งปีสองปีสามเขาสามารถเข้าไปหาไอ้อาอาหารนะของป่าได้ได้ตลอดเลย
แล้วไร่หมุนเวียนนะครับก็นอกจากจะปลูกข้าวแล้วนะครับ นิยมปลูกอะไรอย่างหรือว่าที่ปลูกหลักๆเลยนอกจากข้าวแล้วมีอะไรอย่างครับที่
เกือบ ผักเกือบทุกชนิดจะหว่านรวมกับในแปลงข้าวเลย
เอาว่านรวมกันนะครับ
หว่านรวมเลย
หอม หอมกับข้าวเลยแม่นบ่เจ้า
มันจะครับมันจะมันจะมีทั้งอายุสั้นอายุยาวตลอดปีอ่ะเราสามสามารถที่จะเก็บกินได้อะครับ
ครับ
ผักกาดไอ้เนี่ยที่เราหั่นมันเป็นในงาเป็น อะไรมันหลายๆชนิดอ่ะมาอยู่รวมกับไอ้ ในข้าวเวลาเราดูแลต้นข้าวเราจะได้ดูแลพืชผักไอ้อย่างอื่นไปด้วย
อ๋อ
โดยที่เราบ่ต้องเกี่ยวข้องกับไอ้ยาฆ่าหญ้าสารเคมีเนี่ยเราเราไม่
อ๋อคือ ไร่หมุนเวียนของเขาเนี่ยคือ ปลอดสาร
ปลอดสารครับปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ คือพ่อสามารถบอกได้เลยครับว่าในไร่ไร่หมุนเวียนน่ะคือเป็นหัวใจหลักของชุมชนของเรา
ถ้าเหมือนใจเมื่อระบบเวียนมาอยู่ก็ไม่หยอดนี้ไม่หยอดอยู่บ่ได้ครับ
อืมคือเป็นหัวใจหลักเป็นแบบ
เป็น
สายสายน้ำที่หล่อเลี้ยงเขามาเลยนะครับ
ครับครับครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายถึงทุกวันเนี้ย
อืม
เนี่ยเลยบอกว่าถึงวันเนี้ยถ้าไอ้ไร่ข้าวโพด เข้ามาแทนที่ไร่หมุนเวียนนี่หมดเลยนะ
ครับ หมดเลยนะครับ
หมดเลยนะ <laughs> มันมาเหลือเลยนะ บอกว่าไอ้ภูมิปัญญาบอกว่าไอ้ การจัดการเรื่องของวิถีชีวิตจะเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือ
เดี๋ยวจะค่อยๆหายไป
มัน
น่าเป็นห่วงเลยตัวนี้
อืมแล้ว ในการทำไร่หมุนเวียนนะครับก็เนื่องจากมันอยู่ในป่าในดอยนะครับซึ่งเขาก็เชื่อว่ามีเจ้าป่าเจ้าเขาครับเขา มีวิธีการจัดการ
พิธีกรรม
พิธีกรรมอ๋อมีวิธีกรรม
มีทุกขั้นตอนในการทำไร่ไร่หมุนเวียน
ทุกขั้นตอนคือต้องมีวิธีกรรม
ตั้งแต่ตั้งแต่ตัด ที่มีพิธีกรรมมีมีแต่พิธีกรรมหลักๆก็มันจะมี
ครับ
สองสามไอ้ รอบที่ทำ
ครับ
อืมเป็นพิธีกรรมใหญ่
พิธีกรรมอย่างเช่นพิธีกรรมอะไรบ้างครับ
เอ่อพิธีกรรมก่อนไอ้เวลาปลูกข้าว
ครับ
เอ่ออันนั้นมันจะมีครั้งหนึ่งแล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวข้าวจะมีอีกครั้งหนึ่ง
อืมนะครับซึ่งเราได้รับ เกียรตินะครับที่คุณพ่อจะได้อ่าสาธิตการพิธีกรรมโถคึนะครับเดี๋ยวเราไปดูการสาธิตพิธีกรรมโถคึกันเลยครับ ครับต่อไปเป็นการสาธิตอ่าพิธีกรรมโถคึนะครับจาก อ่าคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับต้อง อ่าขั้นตอนแรกต้องทำอะไรก่อนครับพ่อครับ
อ่า ต้องก่อนที่จะปลูกข้าวหยอดข้าวนะ
ครับ
คือมันต้องมีอุปกรณ์เสียม
เสียม
สามารถที่ขุดหลุมแล้วก็หยอดข้าวแต่ก่อนที่จะทำตัวนี้ต้องหาไม้จากในไร่นั่นนะมาวางเป็นรูปสี่เหลี่ยม
ครับ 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 อ๋อ
นี่นะเลย
หาไม้ปะครับ
มันจะมีสี่ อ่า นี่ก็ได้ อ่าวางโอเค อ่าวางอย่างตรงนี้ แล้วก็ใส่ด้าม
ครับผม
ใส่ด้ามเสียม อะไรนะ เอา นี่น้องขุดหลุมนี่สามหลุม
สามหลุม
เนี่ยสามหลุม
มาได้ครับ
เออเออละละ
ครับผม
อีกเออหนึ่ง นี่อีกหลุมหนึ่ง อ่าพอพอแล้วก็รอบรอบนี้ หนึ่งหลุมสองสามสี่
อ๋อสี่ด้านและด้านหลุมนะครับ
ครับครับแล้วก็หลุมโอเค โอ้ยาว อ่าอ๋อ เออ อ่าเดี๋ยวเอาข้าวมาหยอด เอาเลยเอา
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกันนะ
ลงหลุมตรงไหนครับที่เขาขุดไว้ทุกหลุมเลยครับ
ไม่ไม่ไม่เฉพาะ
อ๋อ
ข้างในสามหลุม โอเคตรงนี้จะเป็นผู้หญิง
ครับ
พิธีตรงนี้มันจะเป็นปัจจัย
ครับ
โสด ผู้หญิงโสด
อ๋อ
เอ่อพ่อบ้านแม่เฮือน
ชายโสดหญิงโสด
ทำ <laughs> แล้วก็อ่าตรงนี้น้องก็หยดรอบๆข้างใน หยดรอบๆโอเค
อืม
โอเคอ่าตรงนี้ก็คือมันจะมีคำอู้อะ
อ๋อเป็นแบบ
เป็นภาษา
เป็นคาถา
เป็นภาษาเออเออเออเป็นคาถาเป็นคำอู้บอกเออเจ้าที่เจ้าดิน
อ๋อเป็นคาถา
ตัวนี้คือ เนี่ย จะเริ่มการเพาะปลูกแล้วก็ขอผู้ได้ผลผลิตดีแล้วก็ได้บอกได้กล่าวเจ้าที่เจ้าดิน
อืม
ทับตรงนี้ครับ
อ๋อนี่ก็คือเป็นอ่าพิธีกรรมถูกคือการทำประมาณนี้นะครับ
ครับครับ อ่าหลังจากนี้พวกก็คืออ่าแล้วก็มีผู้ชายก็จะ อีขุดแล้วก็ผู้หญิงจะหยอด
อืมทำจะอี้ตลอด
เออ แล้วก็
ตลอดให้เสร็จ
มันจะเสร็จ
อ๋อโอเคครับ
<laughs>
แล้วในพิธีกรรมบอกคือนะครับบอก ขั้นตอนของมันจะเป็นประมาณไหนครับ
เอ่ออันแรกไอ้พี่กรไอ้ตรงนี้มันต้องหา ไม้ไผ่ แล้วมาสานเหมือนกับว่าทำบ้านให้เช่าที่เอเจ้าที่อยู่อ่ะ
ครับครับ
อ่ามีเจ้าที่แล้วก็มันจะมีตัวนี้มันจะใช้ใจไก่ตัวแม่
ไปต่อแม่
ไก่ตัวแม่แล้วก็มาเชือดเอาเลือดมาป้ายแล้วก็เอาขนมา แปะตรงนี้
ครับครับ
อ่าแล้วก็เอาเลือดมาหยดตรงนี้
ครับ
ตรงนี้มันจะมี ไอ้ใบข้าวต้นข้าวไอ้ที่เราเขาปลูกอยู่ในไร่อะ
ครับ
เอามาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเลือดไก่มาหยด
ครับ
เอ่อแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่ว่าตัวนี้ เอ่อทำเรื่องของให้ดูแลเรื่องของโรคแมลงในในในแปลงแล้วก็ถ้าเป็นตัวตัวให้มันเป็นไก่ตัวผู้
ครับ ไก่อันไก่
ไก่ปู
ไก่ปูมันเหรอครับ
<laughs> เออไก่ปู มันจะเฉพาะเลยจะทำเป็นไก่แม่ไปได้ไอ้ตัวนี้เป็นไก่ปูไปได้
อ๋อคือสองอย่างนี้ใจไก่ต่างเพศเลย
เออ สองอย่างนี้จะจะจะแตกต่างต่างกันต่างกัน
ครับ
หลังจากนั้นก็เขาก็เอาไอ้ไก่ส่วนปลายของไก่เป็นตีนเป็น หัวเป็นตับเป็นอะไรนะแล้วก็ เอามาอันละน้อยแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้แต่ให้ก็เหมือนกัน เอาเฉพาะไอ้ส่วนปลายปลายปลายไก่อ่ะคือปลายตีนปลายปีกปลายปากปลายอย่างเงี้ย
ครับ
เอามารวมรวมรวมพอสุกตอนเขาต้มเลยเขาบ่ใส่พริกใส่เกลือสักอย่าง
ครับ
ต้มเปล่าๆแล้วแล้วพอเสร็จแล้วก็ตัวนี้เขาค่อยปรุงมัน
อืม ครับนี่ก็เป็นพิธีกรรมทั้งหมดในขั้นตอนของการทำไร่หมุนเวียนครับซึ่งก็แฝงไปด้วยความเชื่อและพิธีกรรมต่างๆมากมายที่เป็น เหมือนกับวิถีชีวิตของชุมชนใน บ้านขุนแม่ยอดครับ
ครับผมตอนนี้ครับผมก็ได้อยู่กับผู้รู้หรือว่าปราชญ์ของชาวกะเหรี่ยงหรือชาวปกากยอนะครับ โดยได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็น ผู้ที่มีผลงานดีเด่น ด้านวัฒนธรรมภูมิปัญญา ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ โดยผมจะสัมภาษณ์ในหัวข้อที่ว่าความเป็นมาของไร่หมุนเวียน และความแตกต่างระหว่างไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยมีความแตกต่างกันยังไง ซึ่งท่านที่ผมจะสัมภาษณ์ต่อไปนี้มีชื่อว่าพตี จอนิโอโดชาวนะครับ พร้อมกับผู้ใหญ่บ้านและคณะครับ ซึ่งต่อไปนะครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นภาษากะเหรี่ยงนะครับ ครับอุ้มชเบอร์พตีเนาะเลยแต่ตอนนี้ยังไปเจอจานาดิซเล อ่านมาตาบะคูบะคาเลดิซอสิ่งแวดล้อมเลยเนาะเนี่ยนี่รับการยกย่องจาก เรื่องนมาตาใช่ไหม
เนื้อปะกอจีเวลอเนี่ยเนื้อเปิ มาเปิดเกมูปฏิเปือตมาลอก็สอเล แต่เวอทีตอทีออกอตอกอที่มือเดกอเจ เนี่ยเนี่ยก็ก็วีเด มิเมลนแต่คือตับลอปูปะกอโยกอเลไรเลือดลอยกอปตาเนี่ยเพื่อแต่เมบ้าไรหมู่เวีย ปะกอเล คือเนี่ยเมเวดาปะบะออคือคือปะแพ้อตนี่ปะบะเผาบุยกันนุยนี่ และก็ก็เก็บแพ้กันดอ ก็ก็แก้ทอตับกากุยกุย ตาลอปลอตนี่ตาเกระเกดอ นุยนี่คอมยอ ตาคือตาเจียตาหัวตาวาชับผู้กอผู้เกี่ยวเก็บนี่ แพ้อากุรตนี่เนี่ย ที่นี่เนี่ยและคือเวตาลาปูอดีและคือเวกูและคือเวคลา ရူရကေစနီနေနေမဖီထိုလဲအောကေတာဇူလဲကွာကေပူရူထတော့လူနီနေနေအဝဲကတာဟိုလဲခါကေတာလောတာဟိုတာခေါ်လာအောဘာကေတာရူရတော့ဇေနီကုနီလောချမီကေထောခေါကေထိုကေထောခေါကေရူရကုနီနွိနီလောတာဆာနေစာရကေတော့လာဆောတော့စညာစာကေတာစုတာဆာစာရကေတော့လာဆောခေါခေါခလီနေလောချူကေတော့နေမေလပဖဲအောဖဲစီကချနေနေပဖဲတူဇောဒေဘာမဒါပဖဲတူဇောဒေကပဖဲတော့လေအဝဲကတိဖဲဘူးလောမေလနကလောစေလေတိဖဲဘူးနေလောတဲ့စီကချဒေါ်ရတော့နမေခုလတဘာမူဘာနခုလချီမှုချီချပွမ်ဒဒါစေနေခချနေကဟာကောကိုစီမေလနမေဖဲလပပကောဝတိဖဲခါနေနချကချနေဘာလချေလာလောဝလာလောအောဘူစာအဝဲတူလာဝတူနေစေနေမဲရကေတော့အဝဲတနီနေဖလူဝရကစေကပချမဲရကေခုနီနေဖလူဝခုကနွီနီနေဖလူတော့ကနွီချိုနေနွီချိုနေဘလောနေနေဖဲဝတော့စေဟကိုကဖိနေကေဘောရကေ
เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สมาคมศูนย์รวมการศึกษาและวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาในประเทศไทยหรือว่าอิมเปกนั่นเองค่ะ
ครับผมเราจะมาหาคำตอบกัน ที่ว่าทำไมถึงมีการส่งเสริมไร่หมุนเวียนให้ขึ้นไปเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยและขององค์กรยูเนสโกครับและก็จะมีคำถามต่อที่ว่าไร่เลื่อนลอยกับไร่หมุนเวียนมีความแตกต่างกันยังไงเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้รู้หรือว่าผู้สนับสนุนเกี่ยวกับการทำไร่หมุนเวียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากจะสอบถามว่าทำไมถึงสนับสนุนให้ไร่หมุนเวียนนะคะ ขึ้นเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยและก็ขององค์กรยูเนสโกค่ะ
ครับเอ่อเรามองว่า ไร่หมุนเวียนเนี่ยเป็นระบบการผลิตดั้งเดิมของชาวชุมชนท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะชาวกะเหรี่ยงกับชาวลัวะนะครับ เอ่อซึ่งทำมานานมากนะครับ แล้วก็เป็นระบบหนึ่งที่เราคิดว่า เป็นระบบที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้น จากบทพิสูจน์ที่ว่าไร่หมุนเวียนทำไมจะต้องขึ้นไปเป็นมรดกของทางวัฒนธรรมของชาตินะครับ ก็ ทุกหน่วยงานงานวิจัยเยอะแยะนะครับที่ยืนยันแล้วว่าไร่หมุนเวียนเนี่ยไม่ได้ทำลายป่า แต่กลับมีผลดีต่อระบบนิเวศโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ในทางสังคมนะครับในทางสังคมเนี่ยไร่หมุนเวียนเป็นพื้นที่การเรียนรู้ระหว่างคน รุ่นสู่รุ่นนะครับ เป็นพื้นที่เรียนรู้ระหว่างเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเป็นเรื่องราวการพูดคุยพูดคุยกันในทางสังคมนะครับในในความเป็นชุมชนเวลาทำไร่ทำไร่หมุนเวียนนะก็จะเข้ามาช่วยกันนะครับอันนี้ตัวหนึ่งนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่อง เอ่อไปถางไร่นะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับหรือเดือนเอ่อ ทีแพะนะครับ ช่วงเดือนที่สองเรียกว่าทีแพะ ทีแพะจะเป็นช่วงเวลาการถางไร่ นะแล้วก็เดือนหน้าก็จะเป็นเขาเรียกว่าทิคุทิคุนี่จะเป็นช่วงของการตากไร่นั่นคือเดือนมีนานะครับ แล้วก็เดือนเมษาตามวิถีเนี่ยนะก็จะเป็นการเผาไร่นะครับ เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องหมอกควันเนี่ยที่กำลังมาตั้งแต่ปลาย ช่วงต้นเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยเพราะฉะนั้นจะยังไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็สรุปว่า ถางไร่ตอนเดือนกุมภาตากไร่ทั้งเดือนตลอดทั้งเดือนมีนาแล้วก็เผาไร่ตอนต้นเมษายนนะครับก่อนสงกรานต์นะครับตามวิถีนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องหมอกควันก็จบไปนะครับก็ไม่ใช่สาเหตุของไร่หมุนเวียนนะครับ
ครับ
อ่า
แล้วอ่ามีตัวบ่งชี้ด้วยว่าที่มันแสดงให้เห็นชัดๆว่าไร่หมุนเวียนอ่ะมันดีนะต่อคนในชุมชนหรือว่าต่อวิถีชีวิตของเขาอ่ะมันมีตัวแสดงให้เห็นอะไรบ้างนะครับ
คืออันแรกอันแรกก็คือเราว่าไร่หมุนเวียนมันเป็นเรื่องของแหล่งอาหาร
อ๋อ
อ่าแหล่งอาหารแหล่งพันธุกรรมพืชเพราะว่าเรามีพืชที่หลากหลายอันที่สองเรามองว่ามันเป็นแหล่ง สร้างความหลากหลายทางชีวภาพนะครับเช่นว่า เวลา ระบบไร่หมุนเวียนเนี่ยเวลาเผาไร่เนี่ย เวลาเผาไร่ คือพื้นที่ไร่หมุนเวียนเนี่ยหลังจากที่มีการสะสม สะสมหรือมีกรรมวิธีเรื่องของการฟื้นสภาพนั่นคือไร่เหล่าที่ทำหนึ่งทำหนึ่งปีนะปลูกหนึ่งปีแล้วก็ทิ้งไว้เจ็ดปี สี่ห้าปีหกปีเจ็ดปีเนี่ยก็คือกระบวนการพักฟื้นสภาพของดินนะครับซึ่งมันเป็นไปตามกลไกธรรมชาตินะครับ
อืม
ปีที่หนึ่งสองเนี่ยมันจะมีต้นพืชขนาดเล็กที่ขึ้นนะครับที่ปกปกคลุมดินนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ย พอปีที่สามเนี่ย พืชวัชพืชต้นเล็กก็จะหายไป ต้นตอมันจะโปร่งจะโปร่งใหญ่ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปีที่สามจะเป็นเรื่องของ สัตว์ป่าก็จะเข้ามาหากินแล้วก็ทำรังเพราะว่าถือว่าไร่ไร่เหล่าปีที่สามเนี่ยถือว่ามีความทึบมากที่สุดนะครับสัตว์ป่าก็จะรู้ว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ
แล้วมันจะมีที่ว่าไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยนะครับในที่นี้คืออยากให้อธิบายหน่อยว่าไร่หมุนเวียนกับไร่เลื่อนลอยเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ไร่หมุนเวียนนะครับ เอาไปว่าเป็นคำพูดอยู่สองคำ ที่คู่กันนะครับ ฝ่ายชุมชนที่ปฏิบัติการไร่หมุนเวียนเนี่ยเขาก็จะเรียกระบบว่าเป็น คือใช้คำว่าคือฉีคือคือไร่
ครับ
ฉีคือไร่ไร่พักฟื้นนะครับนะก็คือคำคำนี้มันจะคู่กันนะคือฉีไร่แล้วก็พื้นที่พักฟื้น ใช้หนึ่งปีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ เจ็ดปีแล้วก็กลับมาใช้ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเป็นไร่วันหนึ่งเป็นป่าก็จะหมุนเวียนอย่างนี้ เพราะฉะนั้น รัฐพยายามจะใช้คำว่าไร่เลื่อนลอย
อื
แต่สำหรับคนคนกะเหรี่ยงหรือคนปกยออย่างเรานั้นคำว่าไร่เลื่อนลอยนั้นเราไม่เข้าใจ
ม ครับ
นะครับเราไม่เข้าใจ เพราะว่ากระบวนการของเรามันใช้พื้นที่แบบหมุนเวียนนะ
ครับ
ก็คือวันหนึ่งเป็นไร่วันหนึ่งเป็นไร่เหล่าอย่างเงี้ยนะครับวันหนึ่งเป็นไร่วันหนึ่งเป็นไร่เหล่าก็จะเป็นอย่างนี้กี่รุ่นกี่ระยะเวลาผ่านไปเท่าไหร่ก็จะเป็นระบบแบบเราคิดแบบหมุนเวียนเพราะว่าใช้แบบระบบก็คือคือคือไร่คือคือไร่เหล่าหรือไร่พักฟื้นพื้นที่พักฟื้นนะครับเพราะฉะนั้นวงจรก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบหมุนเวียน
ครับ
นะ แต่คำว่าเลื่อนลอยถ้าเป็นการตีความอย่างพวกเราเนี่ย เราไม่เข้าใจว่าเลื่อนลอยก็คือว่าการทำไร่ที่มี ไม่มีความชัดเจนในเรื่องของขอบเขตพื้นที่ขอบเขตในการใช้แปลงเนี่ยก็คือไปแบบลักษณะสเปะสปะ
ครับ
คือไปเลยไม่มีไม่มีขอบเขตอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเราไม่มั่นใจ
แล้ว อยากบอกอะไรกับคนภายนอกบ้างคะที่แบบเขาคิดว่าเราตัดไม้ทำลายป่าอย่างเงี้ยค่ะ
แบบว่าเป็นการทำไร่เลื่อนลอยเนี่ยครับให้เขาเข้าใจถึงวิถีชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นครับประมาณนี้ครับ
ก็ยืนยันว่าคนกะเหรี่ยงนั้นทำไร่หมุนเวียนครับไม่ได้ทำไร่เลื่อนลอยนะครับ เพราะฉะนั้นหลักคิดง่ายๆก็คือ พื้นการใช้พื้นที่เมื่อมีการตัด โค่นต้นไม้ในไร่เหล่าแล้วก็เกิดมีการเผาเนี่ย ท้ายที่สุดเมื่อฝนตกลงมาหรือว่าช่วงเวลาผ่านไปเนี่ย คือต้นไม้ก็จะฟื้นออกมา ตัดต้นเดียวครับต้นตอเนี่ยก็จะแตกออกมามากนะครับ แตกมันมากกว่าที่ตัดออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไม่มีการพลิกหน้าดิน การใช้พื้นที่แบบไม่พลิกหน้าดินไม่ถอนรากถอนโคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นตอก็ไม่ตายจิตวิญญาณของความ ความเป็นต้นไม้ก็ยังอยู่นะครับก็สามารถที่ปลูกขึ้นมา รุ่นสู่รุ่นนะครับเจ็ดปีก็ถูกใช้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เมื่อใช้เสร็จนะครับกระบวนการของการแตกหน่อแตกยอดใหม่นะครับก็จะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นต้นไม้ซึ่งเป็นต้นแม่แทนนะครับ
ค่ะ และทางสมาคมศูนย์รวมการศึกษาและวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาในประเทศไทยนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนกระบอกเสียงนะคะของชาวกลุ่มชาติพันธุ์นะคะที่ประกอบอาชีพไร่หมุนเวียนค่ะ
โดยคอยผลักดันสนับสนุนเกี่ยวกับการทำทำไร่หมุนเวียนของกลุ่มชาติพันธุ์นะครับโดยผลักดันให้เป็นวัฒนธรรมของประเทศและของโลกต่อไปครับผม
จะเห็นได้ว่าไร่หมุนเวียนเป็นการทำการเกษตรที่มีการวางระบบการใช้พื้นที่ป่าเพื่อการเพาะปลูกไว้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นวิธีการหลักที่จะสามารถรักษาพื้นที่ป่าและความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติไว้ได้ดี จึงทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างไร่หมุนเวียนและไร่เลื่อนลอย ที่ไม่มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ทั้งยังมีการใช้สารเคมีเพื่อบำรุงพืช ทำให้เกิดความเสียหายต่อผืนดิน จากสิ่งที่เราได้หาคำตอบมานั้น ไร่หมุนเวียนเป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติที่เปรียบเสมือนชีวิตและหัวใจของพวกเขา แล้วทำไมพวกเขาจะต้องทำลายสิ่งที่เป็นดั่งสายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต เพียงเพราะความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ที่คิดว่าคนบนดอยคือผู้ทำลายธรรมชาติ
ไร่หมุนเวียนไม่ใช่ไร่เลื่อนลอย ไร่น้อยน้อยไหลแปลงทำหมุนวน ไม่บุกรุกทำลายป่าอย่าสับสน วิธีป่าวิธีคนอย่าประนาม ไร่หมุนเวียนคือบ้านพัก ในไร่รังสัตว์ป่าอาศัยอยู่ ได้